八岁咏诗的北朝名士祖莹。จู่อิ๋งผู้เรืองนามแห่งราชวงศ์เหนือท่องกลอนได้ตั้งแต่ยัง8ขวบ 莹8岁，能咏诗；密7岁，能赋棋。笔颖悟，人称奇，尔幼学，当效之。南北朝420到589是中国历史上的一段长期分裂的时期。当时，南朝文化水平比较高，北朝是由游牧民族建立的。开始的时候，文化水平不高，经常因此而被南朝人嘲笑。然而，就在这时候，北朝却出了一个酷爱读书的文化神童祖莹。ราชวงศ์หนานเป่ยเฉาหรือราชวงศ์ใต้และราชวงศ์เหนือ คศ 420 ถึง 589 เป็นช่วงที่บ้านเมืองระส่ำระสายเป็นระยะเวลายาวนานช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์จีน ราชวงศ์ใต้มีวัฒนธรรมสูงกว่าราชวงศ์เหนือ ซึ่งสถาปนาขึ้นโดยชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เร่ร่อน ในช่วงแรกคนราชวงศ์เหนือจึงมักถูกคนราชวงศ์ใต้หัวเราะเยาะอยู่เสมอ ทว่าในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองกลับมีเด็กอัจฉริยะที่รักการอ่านเป็นชีวิตจิตใจชื่อจู่อิง กำเนิดในดินแดนราชวงศ์เหนือ
จู่อิ๋ง很小的时候就学会了识字看书，到8岁的时候已能够背诵《诗经》《尚书》等传统文化典籍。12岁时，他进了国家办的学校，学习更加刻苦。他特别喜欢读书，晚上也不愿意放下书卷。จู่อิ๋งอ่านหนังสือออกตั้งแต่ยังเล็ก พออายุ8ขวบก็สามารถท่องคัมภีร์โบราณ เช่น ซื่อจิง ซังซู และคัมภีร์อื่นๆได้ เมื่ออายุได้12ปี จู่อิ๋งก็เข้าเรียนในโรงเรียนของทางการ ทำให้เขายิ่งขยันศึกษาหาความรู้ และรักการอ่านมากยิ่งขึ้น แม้ในตอนกลางคืนก็ยังตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือ
父母担心这样下去他会生病，就禁止他晚上看书。但是这也不能够阻止祖堂。他偷偷藏好灯火，把父母派来看护他的仆人赶出房间。等父母睡觉之后，才重新点起灯来读书。
他用衣服遮住窗户，以免别人看见灯光而来顺主。
จนบิดามารดาต้องห้ามปรามเพราะเป็นห่วงเขาจะหักโหมเกินไปจนล้มป่วย แต่แล้วบิดามารดาก็ห้ามเขาไม่สำเร็จ จู่อิ๋งซ่อนตะเกียงไว้ในห้องนอนและไล่คนรับใช้ที่บิดามารดาส่งมาเฝ้าออกไปนอกห้อง รอจนกว่าบิดามารดาจะนอนหลับแล้วจึงจุดตะเกียงอ่านหนังสือ นอกจากนี้เขายังเอาเสื้อผ้าไปคลุมไว้ตรงหน้าต่างห้องเพื่อไม่ให้คนในบ้านเห็นแสงไฟ
他爱好学习的事情在亲友之间到处传闻，大家都称他是天才儿童。他还特别喜欢写文章，校长每次看了他的文章，都要感叹说：“这个孩子的才能很突出，大多数学生都不可能达到他这样的水平，他以后会前程远大。”ความใฝ่รู้ใฝ่เรียนของจู่อิ๋งเป็นที่กล่าวขวัญกันในหมู่ญาติสนิทมิตรสหาย จนทุกคนต่างพากันเรียกเขาว่าเด็กอัจฉริยะ นอกจากนี้เขายังชอบเขียนความเรียงมาก ทุกครั้งที่อาจารย์ใหญ่ได้อ่านความเรียงที่เขาเขียน ก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวชมว่า เด็กคนนี้มีความสามารถโดดเด่น ยากนักที่นักเรียนคนอื่นๆจะมีความสามารถถึงระดับนี้ ต่อไปเขาจะต้องมีอนาคตไกลแน่นอน
这天，学校一位老师要听学生讲述对《尚书》的理解，学生们都按时赶到课堂。祖莹从夜里一直读书到天亮，上课时间快到了，才急急忙忙带着讲稿赶到。但他坐下一看，手里拿的并不是尚书讲稿，而是错拿了室友的另一门课的讲稿。วันหนึ่ง อาจารย์ท่านหนึ่งต้องการให้นักเรียนอธิบายความเข้าใจของตัวเองที่มีต่อเนื้อหาในหนังสือซ่างชู วันนั้นนักเรียนทุกคนต่างรีบมาเข้าเรียนตรงเวลา ส่วนจู่อิ๋งนั้นอ่านหนังสือตั้งแต่คืนก่อนหน้าจนถึงฟ้าสาง พอใกล้ถึงเวลาเข้าเรียน เขาก็รีบคว้าต้นร่างรายงานไปเข้าเรียน เมื่อมาถึงห้องเรียนและได้นั่งลงที่โต๊ะ ก็พบว่ากระดาษในมือนั้นไม่ใช่ต้นร่างซ่างชู แต่กลับเป็นต้นร่างอีกวิชาหนึ่งของเพื่อนร่วมห้องพักที่เขาหยิบผิดมา
这位老师性情严厉，祖莹不敢再回去取自己的讲稿，只好把拿错的讲稿放在面前，假装照着讲稿诵读，实际上是凭自己的记忆背诵了好几篇尚书，没有遗漏一个字。老师和同学们居然都没有发现他拿错讲稿，只有那位室友知道实情，告诉了老师。这下子，整个学校都轰动了。
อาจารย์ท่านนี้เข้มงวดมาก จู่อิ๋งจึงไม่กล้ากลับไปหยิบร่างซ่างชูของตัวเอง เขาได้แต่ทำทีวางต้นร่างที่หยิบผิดมาไว้ตรงหน้าแล้วแกล้งอ่านตาม ซึ่งที่จริงแล้วเขากำลังท่องเนื้อหาหนังสือซ่างชูที่จำได้หลายบท โดยไม่ตกหล่นสักคำ อาจารย์และนักเรียนคนอื่นต่างก็ไม่รู้ว่าเขาหยิบต้นร่างมาผิด มีเพียงเพื่อนร่วมห้องของเขาที่รู้ความจริงและบอกให้อาจารย์ทราบ เมื่อทุกคนรู้เรื่องต่างก็รู้สึกทึ่งในความสามารถของเขากันทั้งโรงเรียน
当时北方的皇帝是北魏，386到534孝文帝。他是一位杰出的少数民族政治家，鼓励本国人民学习汉族文化。他听说了祖莹的神奇表现，就召见这位神童，让他当面背诵儒家经典的内容，并且讲解其意义。祖莹表现出色，孝文帝大为欣赏。ในขณะนั้นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เหนือ คือพระเจ้าเซี่ยเหวินตี้แห่งราชวงศ์เว่ยเหนือ ค.ศ. 386 ถึง 534 พระเจ้าเซี่ยเหวินตี้เป็นจักรพรรดิชนชาติส่วนน้อยผู้ทรงปรีชา พระองค์ส่งเสริมให้ราษฎรศึกษาวัฒนธรรมของชาวฮั่น เมื่อพระองค์ทรงทราบเรื่องราวความอัจฉริยะของจู่อิ๋ง ก็เรียกตัวมาเข้าเฝ้า เมื่อจู่อิ๋งมาเข้าเฝ้า พระองค์ก็รับสั่งให้จู่อิ๋งท่องเนื้อหาในคัมภีร์ของสำนักปรัชญาขงจื๊อ พร้อมทั้งอธิบายความหมายเนื้อหาคัมภีร์ต่อหน้าพระพักตร์ ปรากฏว่าจู่อิ๋งทำได้ดีมากจนเป็นที่น่าชื่นชมของพระเจ้าเซี่ยเหวินตี้
祖堂出去之后，孝文帝对身边的大臣开玩笑说：“听说上古时期，贤明的君主尧和舜把凶恶的罪臣共工流放到我们北方来，按说这里的人应该是共工的后代，怎么会出现祖莹这样的才子呢？เมื่อจู่อิ๋งกลับไป พระเจ้าเสียวเหวินตี้ทรงกล่าวหยอกกับขุนนางระดับสูงที่อยู่ข้างพระวรกายว่า ข้าได้ยินเรื่องเล่าขานกันว่า สมัยโบราณ พระเจ้าเหยาและพระเจ้าซุ่นผู้ทรงพระปรีชา ได้เนรเทศก้งกงขุนนางโฉดมายังดินแดนทางเหนือที่เราอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเป็นเช่นนั้น ผู้คนที่นี่ก็ต้องเป็นลูกหลานของก้งกง แล้วเหตุใดเด็กอัจฉริยะเช่น จู่อิ๋ง จึงถือกำเนิดในดินแดนแห่งนี้
祖莹受到皇帝的赏识而做了官，担任过很多职务。他渊博的学识和出众的文采，经常受到人们赞赏。 จู่อิงได้รับความไว้วางพระทัยให้เข้ารับราชการ เขาได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานหลายตำแหน่ง ความรอบรู้และความสามารถในการประพันธ์ที่โดดเด่น ทำให้เขาได้รับความชื่นชมจากผู้อื่นอยู่เสมอ